สวัสดีจ้า พี่น้อง FC วันนี้จะพา มาต่อย บักขาม จะพาไปต่อยบักขาม นี่หน้าต่อยพี่น้อง บักขามต้นอยู่ข้างบ้านนี่นะจ้า ไปเบิ่งมันเหิมไป มันเหิมหรือยัง อันนี้เป็นนี่ละจ้าบริเวณบ้าน บ้านก็เงียบเงียบพี่น้อง คนออกทุ่งกันหมด ได้สิแย่งให้เบิ่ง พี่น้องเห็นบ่ ซูมให้เบิ่งพี่น้องบักขามต้นมะขามเนี่ย ขามหวาน แต่บ่รู้ว่าหวาน หวานส่ำใดบ่รู้ เดี๋ยวสิตั้งกล้องไว้ไหนเนี่ย ถึงจะเห็น เดี๋ยวสิ จะถ่ายโอ้มะขามดกอยู่พี่น้อง ดกอยู่แต่ว่าจะเอาได้ไหม สงสัยมันสิกำลังเหิมพอเหิมพี่น้อง เอาผู้ใดเอาบ่วงมัน เหิมก็ต่อยไปดองเอา อันนี้เดี๋ยวจะพักหนึ่งแต่มันสุกอีหลีก็ สิมาตัดลงพี่น้อง นี่ มุมนี่ น้องเห็นบ่นี่มุมนี่ เต็มเลย มันสุกเลยมาตัดลงพี่น้อง หาคนตัดก่อน หาคนตัดลงมาได้ฟืนนำ ได้หมากนำพี่น้อง โอ้ขี้ตะเวนแย่ ขี้ตะเวนแย่ไอ้ตา ว่าสิเอากล้องตั้งไว้ใส่น้องบ่มีคนถือกล้องให้พี่น้องเอ้ย เอาไว้มุมนี้ได้บ่วะ เดี๋ยว เด้อพี่น้อง อันนี้เป็นสวนครัว มาเบิ่งทางนี้ก่อน หามุมตั้งกล้องอยู่ สวนครัวก็ดินแห้งแห้งทางนี้มันบ่เกิดพี่น้องแต่มันปลูกหยังก็บ่เกิด มีแต่ต้นมะกรูดเล็กๆ ต้นมะเขือสองสามต้น ปากทางเป็นป่าอ้อยพี่น้อง เอาตั้งไว้นี่ก็แล้วกันนี่ เห็นบ่บุ พี่น้องเอ้ย บ่เห็นก็ ยาย คนก่อนมันเหิมบ่ สุกไปยาย แต่ว่ามันสุกไปนี่ ฮะ เอาต้นเดียวกันก็สิ แต่ว่าน่าจะพ่อมือ พ่อมือ บ่ทันสุกดอกพี่น้อง มะขามยังไม่สุกเลย ดกคักดกแน่ แย่งกันเบิ่ง อีก 2 เดือน ฮะ นี่เด้ เอามาไว้นี่ มาล้อมฮั้วนี่ หาอัน งาไผ่เหอะไผ่มาใส่มัน เอาให้เด็กน้อยเขา บักขามบ่ส้มบ่นี่ บ่ส้มคัก ส้มพอกระเทิน คันสุกมันก็สิเป็นบักขามหวาน อมเปรี้ยวอมหวาน บ่ค่อยหวาน แต่เวลาเรากินดิบมันบ่แซ่บพี่น้อง บักขามหวานกินดิบมันบ่แซ่บ สอยบักขามก็บ่ได้กินพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งไก่บัด ดูไก่พม่า ไก่พม่า ตัวบักใหญ่เลย เห็นบ่ ตอนแรกมันสิเป็นสีดำ ดำล้วนเลยพี่น้อง พอมันแก่โตขึ้นมา พอมันใหญ่ขึ้นมา มันออกสีทองอะ งามบ่พี่น้อง งามงาม ตัวบักใหญ่กินหลายคัก กินอิ่มบ่เป็น ฮ้องกินอยู่เบิดมื้อ กินหลาย ไก่พม่าเพิ่นว่า อิหยังก็ล่ะ ไก่ดำพม่า ตัวบักใหญ่เลยพี่น้อง จักมันตัวผู้หรือตัวแม่บ่ฮู้จัก เพิ่นเอามาให้เลี้ยงก็เลี้ยงโลด กินทุกอย่างอะโลด หัวอาหาร ข้าวเปลือก ข้าวปลาย พืชผัก คุณน่ะหน้าดำปี๋ๆ อยู่ <laughs> ตัวใหญ่คัก บ่กล้ากินดอก ซุมนี้ก็สิเป็นไก่ แหน่ แม่ลูกอ่อน เพิ่งได้ลูกสามตัว เหลืออยู่หน่วยหนึ่ง บ่ทันได้ฟัก ออกมากินเหยื่อติน่ะ เห็นบ่ โอ้ย จักสิยังบ่บุนี่ คือลูกน้อยแท้บุ สิไข่อีกบ่นี่ บ่ไข่ดอกมั้ง ฟักเบิดแล้ว เอาฟางมาให้เพิ่นนั่ง ได้สองคอกแล้วเด้นี่ สองชุดแล้วพี่น้อง ไก่แม่นี่ แม่แรกได้เป็น 10 พุ้นละ ชุดแรก ชุดนี้ได้ คือได้ส่ำนี้บุ อันนี้ก็ไก่ มีแต่คอกไก่ แต่สัตว์เลี้ยงเต็มบ้านเลย หมาทั้งไก่ พู้น นอนนี่กับหมา มาเบิ่งนี่พี่น้อง นี่ตัวนี้กำพร้า <laughs> กำพร้ากำพร้อย บ่มีแม่นำเขาดอก เหลือแต่ไอ้หมา ตอนแรกเอามาสี่ตัว ห้าตัว เหลืออยู่ส่ำนี้ล่ะ ตัวเดียว เล็ดจะมอเล่หมดเลย อีหยังอะ กินมะขามบ่ ปีโป้มาเห็นนะ ไก่ก็กินอยู่เบิดมื้อพี่น้อง จักสิหาไสให้กิน มันหลาย เบิ่ง เบิ่ง สิเอาข้าวให้ ข้าวให้เพิ่นก่อนพี่น้อง เอาข้าวให้ไก่ก่อน คลิปนี้ก็ประมาณนี้ล่ะจ้ะ ฝากกดเบิ่งเด้อพี่น้อง ช่องคนอีสาน ช่องอีสานบ้านนา ชาแนล พี่น้อง